แรง
ไปเดินต่อ
ตอนนี้คือมันแรง
หยิบอ้ายตายแล้วตุ๊บอ้าย โอ้ยเก่งลูกเก่ง
เก่งเก่งเอา ไป
<laughs> อ้ายเก่งลูกดู
น้ำตรงนี้มันแพง
เดี๋ยว โทรศัพท์ป้ากัน
ตื้น ไหนตื้นแล้วมันตะแคง ไปเข็มลงน้ำ เดินเดี๋ยวลง ต้องลงต้องนี่ต้องนั่งเรือไปอ่ะไปนั่งเรือไปเดินเดินเดิน
นั่งไปลูก
อ่ะพ่อพาไปนั่งเรือไป ไปเดินเดินไป เออไป ไป ยายมาแล้ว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 